สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันข่าวชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์กดนานๆกดยันๆกดเยอะๆนะคะดิฉันกลับจากไปจ่ายตลาดไป หาซื้อรถตัดหญ้าไปกินอาหารนอกบ้านแล้วเข้ามาก็เลยเก็บข่าวที่ เก็บไว้ตอนเช้าเอามาเล่าสู่กันฟังค่ะพักเบรกฟังข่าวกันสักนิดนึงก่อนที่จะจิบไวน์คลายร้อนนะคะ ค่ะดิฉันชอบสไตล์ความอยากจะอวดแต่อวดไม่ได้เพราะถ้าอวดไปแล้วว่าเป็นที่ของใครอะไรได้มายังไงชิบหายค่ะ ไอ้ไหลมีความอยากจะอวดเอ๊ะจะทำอะไรกับที่นี้ดีนะ จะทำอะไรดีนะ อยากอวดค่ะ ว่ามีที่ซื้อที่เพิ่มแต่ ขอโทษนะที่แถวนั้นนะมันเป็นที่ป่าไม้ไม่ใช่เหรอ อยากจะอวดแต่อวดมากก็ไม่ได้เดี๋ยวคุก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  ค่ะส่วนภาพนี้เป็นภาพที่ดิฉันชอบมากเพราะความที่อยากจะเห็นว่าภาพที่ไอ้ไหลมันอยากจะอวดนั้นมันอยู่ตรงไหนกันแน่เพราะเราเห็นว่า ด้านหลังเป็นภูเหล็กไฟเพราะฉะนั้นต้องอยู่ที่กกอกอย่างแน่นอนดิฉันก็ไปไล่หาใน Google Map ก็เริ่ม ต้นจากการใช้ keyword ว่าลานพญานาคกกอกที่ชอบมากก็คือพอขึ้นปุ๊บเนี่ยมันจะมีภาษาฝรั่งเศสที่บอกว่าไอ้ลานพญานาคอันเนี้ยมันปิดโดยสมบูรณ์แบบแล้วก็คือ fermé définitivement ก็คือมันไม่มีอยู่อีกแล้วแต่ก่อนมันเคยมีนะคะ ทีนี้ถ้าไปเข้า Google Map แล้วก็เข้าไปที่จำปาดง ถามหาลานพญานาคมันก็จะไป ตรงจุดนั้นนั่นแหละค่ะแต่ว่ามันยังไม่ได้อัปเดต เนี่ยเป็นจุดที่ถ้าคนฉลาดนะถ้าไอ้พวยมันฉลาดแล้วมีคนช่วย Google Map ยังไม่ได้อัปเดตตรงจุดนั้นที่มีลานพญานาคแล้วแต่คุณสามารถช่วยคนเห็นว่ามันมีการพัฒนานั่นก็คือคุณสามารถจะใส่ภาพลงไปในนั้นได้ เน่งคงทำเป็นแต่เน่งไม่ได้ทำให้หรือเปล่าแต่มีการปักหมุดไว้นะว่าตรงนั้นเป็นลานองค์ปู่ลานปาริจิตลานองค์ปู่ปาริจิตอะไรมันมีอยู่แต่ของที่กกอกนะเขาอากูนี่แม่งก็โคตรรู้ดีเลยอะรู้ด้วยเหรอว่าพญานาคถูกศาลตัดสินว่ามึงลุกป่าเพราะฉะนั้นมึงต้องไสหัวออกไปก็เลยกำกับไว้ว่ามันถูกปิดลงอย่างสมบูรณ์แบบแล้วโคตรฮาเลยจริงๆ ต่อมาเป็นเรื่องของโจ้สายเจิดค่ะเขาขึ้นไลฟ์แล้วก็ไปอยู่ไอ้ตรงจุดที่จะข้ามผ่านแดนนะคะแล้วก็บอกเองด้วยว่าเขามาแบบหน้าโง่ๆทำอาการเหมือนซึมเศร้าเหมือนคนมีปัญหาเหมือนอะไรยังไงเสร็จแล้วก็มีคนไปคอมเมนต์ถามว่าคิดถึงสาวลาวใช่ไหมจากนั้นก็ได้สติกเกอร์มันมองได้สองแบบนะคะมีปัญหาส่วนตัวมีปัญหากับครอบครัวมีปัญหาอะไรสักอย่างหนึ่งและที่สำคัญก็คือ buddy เขา อนามัยไป ทำสัญลักษณ์ร้องไห้สองคนนี้ทำตัวซึมเศร้า แต่มันมองได้สองแบบคือมีปัญหาจริงเศร้าจริง สองก็คืออ้อนแม่ยกทั้งคู่ ต้องคิดดูดีๆค่ะ ต้องคิดดูดีๆแล้วทุกคนก็เข้ามาปลอบโอ๊ยเดี๋ยวมันจะผ่านไปนะเดี๋ยวมันจะผ่านไปนะ เราไม่รู้หรอกว่าเขามีปัญหาจริงเศร้าจริงหรือแค่อ้อนแม่ยก วัวประมาณ10ตัวในคอกไอไหลตอนนี้เราเห็นอยู่3มีอีกตัวหนึ่งกินหญ้าอยู่ข้างนอกก็เหลือ4นั่นก็คือเป็นเรื่องจริงว่ามันหลอยขายวัวเรื่อยๆเวลาไม่มีค่างวดรถ มันก็จะหลอยขายวัวไปเรื่อยๆเรื่อยๆขายให้ใครอาจจะขายให้อีตวยก็ได้ค่ะ ให้อีตวยไปในราคาถูกๆเพราะไอ้ไหลมันไม่มี เขาเรียกว่าไม่มีฟิลของการเป็นพ่อค้าเมื่อไหร่ร้อนเงินก็ ต้องรีบขายออกไปตอนนี้วัวไอ้ตัวที่ไม่สบายไม่แน่นะคะ อาจจะได้ขายเป็นวัวชำแหละเนื้อ เพราะว่าร้อนเงินค่างวดรถ ไอ้ที่ว่าวัวรู้ก็รู้ว่าวัวป่วยหมอก็บอกว่าอย่าเอาออกจากคอกเสือกไล่วัวออกจากคอกหวังจะให้มันตายแล้วจะได้เชือดเนื้อขายใช่ไหมไหลมึงหมดค่างวดรถขนาดที่วางแผนฆ่าวัวตัวเองเลยนี่นะโอ้โหจังเวรถ้วยตะไลจริงๆ วันนี้ทุกช่องในนาดงดอกทำคอนเทนต์ว่ามี FC จากเยอรมันมา สุมหัวกันที่ร้านสมพรปากหมา มานั่งกินข้าวมานั่งเป็นโต๊ะใหญ่ครอบครัวใหญ่แต่คุณดูดีๆนะคะ FC มาเนี่ยไม่ได้มาสั่งก๋วยเตี๋ยวไม่ได้กินอาหารตามสั่งแต่เขาแบกอาหารของเขามาเองด้วยเพียงแต่ว่าอาศัยร่มไม้ชายคาเก้าอี้นั่งกินซึ่งตามรูปแบบกันแล้วคุณลองคิดดูสิว่าเนี่ยคุณพกข้าวห่อมาอย่างเงี้ยนะเสร็จแล้วคุณก็ เดินเข้าไปในร้านอาหารแล้วก็ไปนั่งตากแอร์เขาเพื่อจะแดกข้าวห่อของคุณเนี่ยเขาไม่ทำกันหรอกค่ะ <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยได้แค่อวดว่าอุ้ยมีคนมานั่งเต็มโต๊ะแต่เขาไม่ได้สั่งอาหารแม้แต่จานเดียว ที่จริงเรื่องนี้ดิฉันเสือกนะไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรด้วยเพราะว่าช่างตั้มพูดถึงเรื่องเสชัดสายเปย์ที่มีปัญหากับแมงกะบี้ซึ่งหลายๆคนก็พูดดิฉันก็ตามไปดูมานิดหน่อยแต่เห็นว่ามันเรื่องของมึงกูแค่ฟังเฉยๆ ก็ปล่อยให้เขาเคลียร์กันเองก็แล้วกันแต่ช่างตั้มเอามาพูดแล้วก็ใช้แคปชั่นว่าแต่ละตัวไม่ธรรมดาดิฉันเห็นแคปชั่นปุ๊บดิฉันตอบว่าแล้วมึงกับเมียเนี่ยธรรมดานักใช่ไหม ไอ้พวกขว้างงูไม่พ้นคอเนี่ยกูหามากแต่ละตัวไม่ธรรมดาและไอ้ตัวที่นั่งพูดอยู่เนี่ยธรรมดาไหมคะ เฮียเห็นเห็น เฮียเห็นเห็นค่ะ ค่ะวันนี้ป้าท้ายบ้านเนี่ยทำหลายคลิปแล้วก็บอกว่าอ่ะหุยอาหารตามสั่งขายดีมากสิ่งที่ดิฉันจะให้ดูไม่ใช่ว่าเธอกำลังผัดกะเพรานู่นนั่นนี่หรอกค่ะ ดูมุมไกลจะเห็นว่าหม้อก๋วยเตี๋ยวคว่ำอยู่ อย่างที่ดิฉันบอกพวกนี้แปะป้ายว่ามีร้านก๋วยเตี๋ยวสมพรปากด้านหน้าใครหิวอยากกินแวะมากินแวะมาชิมแต่ร้านก๋วยเตี๋ยวเนี่ย เปิดตลอดเวลาก็จริงเพราะเขาเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วก็เป็นครัวรวมด้วยแต่ที่นี่มีก๋วยเตี๋ยวทุกวันไหมไม่มีค่ะ ถ้า FC ไม่สั่งซื้อ50ถ้วย20ถ้วย100ถ้วยเขาจะไม่ต้มน้ำซุปเขาจะไม่ทำก๋วยเตี๋ยว วันนี้หมดโควต้าแล้ววันก่อนมีสั่ง100วันก่อนอีก50วันนี้หมดโควต้าแล้ววันนี้เขาก็เลยไม่ต้มน้ำก๋วยเตี๋ยวเราก็เลยเห็นว่าหม้อก๋วยเตี๋ยวมันคว่ำอยู่อาหารตามสั่งก็เลยขายดีเท่านั้นเองค่ะ โอ้โหไอ้หลายถึงกับต้องงัดภาพเก่าออกมาสู้ว่ากูก็เคยดูแลพ่อนะเว้ย อันนี้เท่าที่ดูแล้วเป็นห้องรวมน่าจะเป็นศัลยกรรมชายรวม แต่ดูทรงแล้วมันไม่ แต่ดิฉันก็จำไม่ได้แล้วนะคะ ที่สมัยก่อนศัลยกรรมชายรวมเนี่ยมันก็จะเป็นของสกลนครหรือว่าของเต่างอยแต่ดูอาการเตียงมากๆแล้วน่าจะเป็นของสกลนครแล้วถ้าเป็นของสกลนครน่าจะเป็นตอนที่ตาชาญนิ้วขาดนั่นก็คือภาพนี้เก่าแล้วค่ะ ตอนนั้นทุกคนก็ยอมรับว่าลูกทุกคนไปเฝ้าไปอะไรผัดกันไปเฝ้าแต่อย่าลืมว่าเวลาเอา อีต่ายเอารถไอ้แต่ไปเฝ้า ไถค่าน้ำมันจากยายสมควรไปแล้วก็ไปไถค่าน้ำมันจากตาชาญว่ารถน้ำมันหมดต้องไปเติมน้ำมันอย่างงู้นอย่างนี้รูปนี้อาจจะเป็นรูปที่อีต่ายถ่ายมาให้ไอ้ไหลใช้ฟอกตัวว่ากูก็ดูแลพ่อนะเว้ย ถ้าต้องดิ้นสักขนาดนั้นแปลว่าอะไรคะ คนเรา จำเป็นต้องดิ้นขนาดนั้นเหรอถ้าว่ามันไม่เป็นความจริง ถ้าดิ้นก็คือ มันเป็นความจริงที่เขาพูดว่าไอ้เวรนี่ไม่ดูแลพ่อแม่เอาแต่พ่อแม่มาทำคอนเทนต์ ค่ะส่วนหลังบ้านรกหน่อยนะคะอย่าติฉินนินทากันที่ดิฉันต้องออกไปซื้อเครื่องตัดหญ้ามาใหม่เพราะว่าเครื่องตัดหญ้าอันเก่าเนี่ยมันไม่ไหวเต็มทีแล้วมันไอ้17 ปีมาแล้วนะคะแล้วมันเป็นแบบที่ต้องลากสายไฟฟ้าแล้วมันก็จะหนักสำหรับพวกเราอายุมากขึ้นก็เลยไปหาซื้อแบบที่มีแบตเตอรี่มาใหม่วันนี้ก็ได้มาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยววันนี้ ชาร์จแบตแล้วพรุ่งนี้ก็คงจะได้ตัดหญ้าได้ขนนู่นขนนี่ขนไม้ขนอะไรไปเก็บให้เรียบร้อยนะคะ เอามาโชว์ให้ดูว่าไม่ได้ร่ำรวยอะไรก็เป็นบ้านตามบ้านนอกบ้านนอกนะคะไม่มีบ้านให้ใครเช่า ผัวทำงานคนเดียวตอนนี้เมียพอมีรายได้จาก YouTube บ้างก็ส่งเสียเลี้ยงดูลูกเงินเก็บมีไว้สำหรับส่งลูกเรียนปริญญาโททั้งหมด บ้านก็มีแค่นี้ไม่ได้คนร่ำรวยอะไรแต่ก็ไม่ได้คนยากจนที่จะต้องทำงานทำงานทำงานต้องมานั่งปั่นคลิปด่าใครอะไรยังไงแต่ทำเพราะความชอบ เพราะว่าสนุกกับการได้พูดได้คุย ที่อยู่อาศัยที่ซุกหัวพอมีอยู่ค่ะ ไม่ต้องไปค้นหานะคะภาพนี้เอามาจาก Google <laughs> เป็น ร้าน restaurant ที่เป็น chain restaurant ของอิตาลีอิตาเลียนเอานี้ดีกว่าเป็นอาหารอิตาเลียนเดนอักเต้นะคะเราจะไปกันบ่อยหน่อยเพราะว่ามันมีของกินที่เด็กชอบกินมีพิซซ่ามีนั่นมีนี่ ตอนเล็กๆก็ไปกับลูก3คนทั้งหมด5คนเดี๋ยวนี้เหลือกันแค่2คนตายายก็ไปกัน2คน ส่วนภาพที่สุดท้ายเนี่ยลืมบอกป้าให้แมวพุง <laughs> ลืมบอกปัวให้แมวพุงค่ะ ก็จานที่เห็นตรงหน้าในภาพที่2เนี่ยเขาเรียกกันว่ากักปัชโช มันจะเป็นดิฉันจะเรียกว่าเหมือนกับซอยจุอิตาเลียน ก็คือเป็นเนื้อสดที่เขาจะเอาไปเขาจะม้วนห่อไว้นะคะไปแช่แข็งพอให้แข็งตัวแล้วจะได้เอาไปสไลด์บางๆได้จากนั้นสไลด์บางๆแล้วก็มากางแผ่ แล้วก็เข้าตู้เย็นเอาไว้เสิร์ฟเย็นๆหน่อย แล้วก็น้ำราดก็จะมีมะนาวมีกับมีคอกเก็ตมีฟอร์มาด เป็นเนยแข็งไอ้เนยแข็งที่ลงน่าจะเป็น คล้ายๆปักมือซองน่าจะเป็นปักมือซองค่ะ น้ำมันมะกอกบีบมะนาวแต่ดิฉันเคยทำแบบที่ว่าทำน้ำราดเนี่ยแบบหมักเอาไว้แล้วก็ใช้รสชาติเครื่องเทศไทยมันคล้ายลาบซอยจุไทยแล้วก็แบบอร่อยมากแต่ต้องกินเย็นๆนะคะต้องกินเย็นๆเป็นจานที่ทุกครั้งที่ไปร้านนี้ดิฉันก็จะสั่งอันนี้มากิน เพราะว่าถ้ากินพิซซ่ากินไม่ไหวดูพิซซ่าของป้าที่จะอันเบิ่มเลยเธอกินไปได้ครึ่งหนึ่งแล้วก็ขอห่อใส่กล่องกลับบ้านส่วนภาพแรกเป็นเขาเรียกว่าจานเรียกน้ำย่อยซึ่งมีหลายอย่างมาแบ่งกันกิน ขนาดสองคนนี้กินอิ่มแต่สมัยเด็กๆที่ลูกยังเด็กๆเนี่ยลูกจะชอบมากไอ้เฉพาะจานนี้เพราะมันมีหลายอย่างให้กินให้แกล้ม นี่แหละค่ะก็ออกไปข้างนอกจริงๆอ้อรูปเอามาจาก Google นะคะ <laughs> ดิฉันถ่ายให้ดูได้แค่นี้จริงๆเพราะไม่สามารถจะยกขึ้นมาสูงให้เห็นแขกคนอื่นในร้าน ได้เพราะว่า มันเป็นการสันดานเสียมารยาทค่ะก็เลยซูมได้เฉพาะพุงผัวแล้วก็จานที่ตัวเองกินเท่านั้น ไม่ได้สามารถที่จะไปถ่ายทำเหมือนกับที่คนไทยทั้งหลายชอบทำกันไปนั่งกินตั้งโต๊ะก็ตั้งกล้องถ่ายไม่ได้สนใจว่าคุณไปละเมิดความเป็นส่วนตัวอะไรของใครหรือไม่แต่ที่นี่เขาไม่ทำกันค่ะแล้วดิฉันไม่อยากให้คนมองว่า อีคนไทยคนนี้แม่งมารยาททรามจริงๆ